ปลาซิวอยู่นี่มันสายพันธุ์อีหยังครับ
อันนี้ปลาซิวอ้าวค่ะ หรือปลาซิวควายสิไหมค่ะ
โอ
บ้าน้เฮาเอิ้นมันเป็นพันธุ์ใหญ่ค่ะ
ห้ามออดอย่างเดียว
แม่นค่ะ
อย่างอื่นบ่ต้อง
แม่นค่ะ
โอ้คือเลี้ยงง่ายแท้
มันเลี้ยงง่ายค่ะปลาซิวเลี้ยงง่ายกว่าปลาอื่นเพราะว่าอาหารก็ถูกกว่าอย่างอื่นพร้อมสิไหมค่ะให้แค่ยามมื้อแลงค่ะไอ้ชาวบ้านเนี่ยล่ะเลี้ยงไปก้อยซื้อไปก้อยจังซี่ไหมค่ะยี่สิบสามสิบบาทก็ขายจังซี่ไหมค่ะ
อ๋อมันมีวิธีการเลี้ยงจากวิธีครับ
มีสองวิธีค่ะมีเลี้ยงบ่อปูนแล้วก็เลี้ยงกระชังบกก็เลี้ยงได้ค่ะแล้วก็เลี้ยงบ่อดินค่ะแต่เลี้ยงบ่อดินจะขยายเร็ว
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมครับ ต้นทุ่งกุลาคลิปนี้ อี พี ดีผมขออนุญาตเช็คอินอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคาม มือนี่สิผ้าพี่น้องมาเบิงการเลี้ยงปลาซิวอ้าว พี่น้องเคยกินบ่ครับ แซ่บเป็นตะนายบัดท่านี่ผลมีวิธีการเลี้ยงได้แล้วครับ เดี๋ยวเข้าไปพบกับเจ้าของเพิ่นเลยครับ
จ้าสวัสดีค่ะน้องต่ายค่ะจินตหรา รักภักดีนะคะฟาร์มอยู่อำเภอแกดำค่ะจังหวัดมหาสารคามค่ะ
บ้านนี้ชื่อว่าบ้านหยังก็ครับ
อันนี้บ้านป่าข่างค่ะ
อ๋อ ตำบลไหนครับ
ตำบลมิตรภาพอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามค่ะ
ปลาซิวอยู่นี่มันสายพันธุ์อีหยังครับ
อันนี้ปลาซิวอ้าวค่ะหรือปลาซิวควายสิไหมค่ะ
โอ
บ้าน้เฮาเอิ้นมันเป็นพันธุ์ใหญ่ค่ะมันสิมีอีกสายพันธุ์หนึ่งที่เฮาก้อยกินตัวน้อยๆคือพันธุ์ไอ้ปลาซิวหางแดงค่ะ
หางแดงกับมีอยู่นี่เลี้ยงบ่
แม่น บ่ค่ะนี่บ่ได้เลี้ยงอันนี้มีแต่ปลาซิวควายค่ะ
เคยแต่กินบัดนี้บ่เคยเลี้ยงแหม
จ้า
วิธีการเลี้ยงนี่เลี้ยงยากบ่น้องต่าย
อ๋อเลี้ยงบ่ยากค่ะแค่มีพ่อแม่พันธุ์ปลาซิวแค่นั้นน่ะค่ะอันนี้มาเบิ่งวิธีการเลี้ยงในบ่อปูนเลยก็ได้ค่ะเลี้ยงง่าย
อ๋อ มันมีวิธีการเลี้ยงจากวิธีครับ
ๆมีสองวิธีค่ะมีเลี้ยงบ่อปูนแล้วก็เลี้ยงกระชังบกก็เลี้ยงได้ค่ะแล้วก็เลี้ยงบ่อดินค่ะแต่เลี้ยงบ่อดินจะขยายเร็ว
ครับ อ๋อ แยกเป็นสองวิธีแต่ว่าอีพีนี่น้องต่ายขออนุญาตเอาใจคนที่พนมีพื้นที่หน่อยๆเนาะ
แม่นค่ะ จ้ะ โอเคค่ะ
เอาบ้าบอกวิธีการเลี้ยงเลยครับ
จ้ะค่ะในสำหรับไอ้บ่อปูนนะคะเริ่มแรกเลยก็คือเฮามีบ่อปูนเรียบร้อยแล้วค่ะถ้าเป็นบ่อซีเมนต์เก่าในเฮาจะมาพูดในเรื่องบ่อซีเมนต์เก่าก่อนนะคะคือในบ่อซีเมนต์เก่านี่เฮาสามารถบ่ต้องไอ้เอิ้นสามารถบ่ต้องแช่บ่อไหมค่ะคือล้างทำความสะอาดแล้วก็น้ำลงได้เลยค่ะในน้ำประปานี่เฮาน้ำประปานี่ก็สิมีคล้ายๆแบบถ้าประปาหมู่บ้านเนาะคือบ่ต้องพักเลยค่ะบ่ต้องพักน้ำเลยเฮาสามารถเลี้ยงได้เลยแต่ว่าถ้าแบบภูมิภาคเนาะค่ะภูมิภาคต้องพัก สามถึงเจ็ด มื้อเฮาจังสามารถลงได้ค่ะในการลงก็คือว่าเฮาสามารถลงพืชน้ำนะคะพืชน้ำจะเป็นพวกสาหร่ายพุงชะดูน้ำเนาะในการพักน้ำ สามถึงเจ็ด มื้อเฮาก็พักน้ำไปเลยในโตสิไหมค่ะเอานี่ลงพร้อมหลังจากนั้นเฮาก็ลงพ่อแม่พันธุ์เลยค่ะหลังจากนั้นเฮาก็คือปล่อยให้มันขยายเองสิไหมค่ะ
น้องต่ายโทษนะครับอันบ่อขนาดนี้กว้างยาวซ้ำไหนครับนี่
ค่ะ อันนี้หมายถึงว่าอันนี้กว้างประมาณเมตรหนึ่งค่ะเมตรหนึ่งแล้วก็กว้างยาวประมาณสามเมตรค่ะที่ว่าตาเฮ็ด
สามเมตรน้องต่ายลงพ่อแม่พันธุ์จักโตครับบ่อซ้ำนี่
แม่นค่ะ อันนี้ลงอันนี้ลงสองร้อยโตค่ะ
สองร้อยโต
แม่นค่ะ
โทษเด้ออันใดมาที่แรกน่ะโตหนึ่งโตหนึ่งเนี่ยมันมีราคาแพงบ่ครับ
ไอ้ตัวหนึ่งเอามาแต่สาค่ะ
เอามาแต่สะ
แม่น
บ่ได้ซื้อเด้
แม่นค่ะบ่ได้ซื้อ
โอ้ บัดนี้สองร้อยโตนี่ ลงในบ่อซ้ำนี่ให้เขากินนี่หยังเนี่ยครับ
ให้กินห้ำอ่อนค่ะ ให้กินแค่ห้ำอ่อนเท่านั้น
ห้ามออดอย่างเดียว
แม่นค่ะ
อย่างอื่นบ่ต้อง
แม่นค่ะ
โอ้คือเลี้ยงง่ายแท้
มันเลี้ยงง่ายค่ะ ปลาซิวเลี้ยงง่ายกว่าปลาอื่น เพราะว่าอาหารก็ถูกกว่าอย่างอื่นพร้อมจั่งซี้แหมค่ะ ให้แค่ยามมื้อแลงค่ะ
ยามมื้อแลงอย่างเดียว
แม่นค่ะ
ยามเช้าเขาบ่โอ้บ่ให้ให้ยามแลง
บ่ให้ค่ะ แม่น แม่นค่ะ ให้กินพืชน้ำไปนำตามธรรมชาติของมันนี่ล่ะค่ะ
บัดนี้เลี้ยงไปโดนปานไหนครับเขาจังออกแม่แพร่ลูกครับ
อันนี้แม่พันธุ์นี่ประมาณ อันนี้ประมาณเดือนหนึ่งก็ออกแล้วค่ะ หรือว่าถูกน้ำใหม่ สมมุติเราไปลงบ่อจั่งซี้เนาะค่ะ พอน้ำใหม่จั่งซี้เขาก็ออกเลยจั่งซี้แหมค่ะ แล้วบัดนี้พอออกแล้วเราอยากได้ เราอยากให้มันขยายพันธุ์ต่อเลย เราก็เปิดน้ำให้มันเล่นจั่งซี้แหมค่ะ
เขาก็ออกมาอีก
แม่นค่ะ แม่น มันก็ผสมพันธุ์กันอีกจั่งซี้แหมค่ะ
น้องตายครับอันในส่วนของน้ำในนี่เขาต้องดูแลต้องมีการเปลี่ยนบ่ครับ
อ๋อ ในการเปลี่ยนน้ำค่ะ เราจะบ่เปลี่ยนน้ำค่ะ ถ้ามันมีตะกอนหรือขี้ปลาซิวจั่งซี้ค่ะ เราจะใช้สายยางดูดออก หรือว่าตักตะกอนออกซื่อซื่อค่ะ ถ้าสมมุติเราใช้สายยางดูดออกจั่งซี้เนาะ เราต้องเพิ่มน้ำเข้าไปให้มันเท่าเก่าจั่งซี้แหมค่ะ ในปริมาณที่ ที่อยู่ส่ำเก่าจั่งซี้น่ะค่ะ
สรุปแล้วบ่มีการเปลี่ยนน้ำ
แม่นค่ะ บ่มีการเปลี่ยนน้ำ
มีแค่การดูดตะกอน
แม่นค่ะ
โดนบันไดครับจังดูดเทื่อนึงครับ
อันนี้สังเกตว่ามันหลายจั่งซี้ล่ะค่ะ เราจั่งดูดออก ถ้ามันมีนิดหนึ่งเขาก็เลียนแบบธรรมชาติเนาะ เราก็ปล่อยเขาเลยจั่งซี้แหมค่ะ เราบ่ต้องดูดออก เพราะว่ามันจะบ่มีไอ้เสียเลยค่ะ ถ้าเราเฮ็ดแบบนี้น้ำจะบ่เสียเลย ถ้ามันมีโรคในน้ำก็คือแบบมีการตายเกิดขึ้นจั่งซี้ เราก็ใช้แบบใบหูกวางแห้งจั่งซี้มาแช่ลงใบสองใบก็คือจบจั่งซี้แหมค่ะ
โอ้เลี้ยงง่ายตัว
แม่นค่ะ เลี้ยงง่าย
บัดนี้น้องตายครับอ่าในส่วนของการตกอกตกใจมีบ่ครับปลาซิว
ไอ้ มันจะมีอยู่ค่ะ ก็คือแบบปลาซิวมันใจเสาะเนาะ หรือบางทีเราก็ย่างวนดู๋จั่งซี้ค่ะ
ครับ
วนบ่อดู๋จั่งซี้มันก็ตกใจจั่งซี้แหมค่ะ แล่นตามบ่อเราจั่งซี้น่ะ มันก็สิมีการตายเกิดขึ้น แต่ว่ามันก็ชนแหน่บ่ชนแหน่ล่ะค่ะ ธรรมดาของมัน แต่ว่าถ้ามันปรับสภาพน้ำแล้วก็สิบ่มีปัญหาค่ะ
มีบ่ที่ว่าอันเจ้าของมานี่จำได้บ่ตกใจแต่ว่าอันไทแขกมาจำบ่ได้ตกใจมีบ่ครับ
<laughs> บ่มีค่ะ
บ่มี
แม่นค่ะ
ผู้ใดก็ตกใจหมด
แม่นค่ะ
ห้ามย่างวนดูเป็นบ่
แม่นค่ะ แม่น
เด็กน้อยเด็กในนี่ห้ามมาเล่น
แม่นค่ะ
น้องตายครับคำถามนี่อย่าเครียดให้ต้นเด้อมันเป็นคำถามประจำช่อง
จ้ะ ค่ะ
เลี้ยงแล้วเอาไปขายอยู่ไสครับ
เอาเลี้ยงแล้วไปขาย อันหนึ่งก็ขายพ่อแม่พันธุ์แหน่ค่ะ แล้วก็ขายให้ไอ้ชาวบ้านเนี่ยล่ะ เลี้ยงไปก้อย ซื้อไปก้อยจั่งซี้แหมค่ะ ยี่สิบสามสิบบาทก็ขายจั่งซี้แหมค่ะ
โอ้ซื้อไปก้อยก็ได้
แม่นค่ะ
โอ้นี่จังหวะนี่ของแท้ปกตินี่เคยเห็นแต่ขายพอแม่พันธุ์เนาะ
ค่ะ
อันนี้ซื้อไปก้อยไปหมกก็ได้
แม่นค่ะ
ห้าบาทสิบบาทเก้าบาทได้
แม่นค่ะค่ะ
พอแม่พันธุ์ปลาซิวนี่ขายยังไงครับ
ขายตัวละห้าบาทค่ะ
ตัวละห้าบาท
แม่นค่ะ
ตัวใหญ่ๆพร้อมผสมพันธุ์เลยแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะคือว่าไปคือพร้อมออกลูกเลยไหมค่ะ
โอ
เพราะว่าคือมันผสมพันธุ์เรียบร้อยแล้วที่เราขายอะค่ะ
้ ไอ้ต้นถามในตัวผู้ตัวเมียเขาเบิ่งยังไงครับ
อ๋อ เขา ไอ้ มันโต ไอ้ ตัวไอ้ผู้มันสิโตน้อยค่ะ มันจะเรียว คือตัวเรียวไปเลย ถ้าตัว อั่น เมียมันจะเป็นตัวอ้วนอ้วนน่ะค่ะ อวบ ๆ ท้องมันจะหย่อนค่ะ เราสังเกตจากท้องคือว่าถ้าตัวผู้มันสิเรียวไปเลยค่ะ
โอ้
มันบ่มีท้องหย่อน
อันนี้คล้ายๆมันสิอุ้มท้องมีไข่มีหยังเนาะคล้ายๆแม่ม่านเนาะ
แม่นแม่นค่ะ แม่นค่ะ แม่นค่ะ <chuckles> แม่นแม่น
<laughs> บอกถึงแม่ม่านจะแนมน้องหน่อยเด้อ
<chuckles> คล้ายๆประมาณน่ะค่ะ
เอฟ ซี ของไอ้ต้นอยู่ทางไกลแบบเพิ่นอยากได้สิส่งให้เพิ่นได้บ่ครับ
ไอ้มันจะมีการส่งแบบรถทัวร์นำค่ะ มีรถทัวร์ในสารคามนี่แหละค่ะ ถ้าไปถึงก็ส่งได้ค่ะ หรือ หรือจะว่าเราวิ่งส่งก็ได้ค่ะ ถ้าในปริมาณที่หลายน่ะค่ะ
อ๋อ
เราวิ่งส่งก็ได้ค่ะ
สมมุติว่า เอฟ ซี อยู่แถวอุบลจังซี่ก็ได้
แม่นค่ะ อุบลไปถึงค่ะ อุบลรถทัวร์ถึง
แถวบุรีรัมย์ก็ได้
แม่นค่ะ หนูก็เพิ่งไปส่งมาค่ะ
อ๋อ
บุรีรัมย์ไปสตึกมาค่ะ
แต่ว่าภาคอื่นเนี่ยครับ
ภาคอื่นก็ถ้าภาคเหนือก็มี น่าจะมีประมาณเชียงใหม่อยู่ค่ะ รถทัวร์ไปถึงจั่งซี้แหมค่ะ ก็ฝากให้เพิ่นไปรับอยู่
อืม
บขส. จั่งซี้แหมค่ะ
ก็ได้แม่นบ่ครับมันก็บ่ตายบ่หยัง
แม่นค่ะ แม่นค่ะ บ่ตาย
แล้วหาพี่น้องของเฮาสนใจอยากเข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นำนี่ยินดีบ่
ยินดีค่ะ
คันยินดีก็สิขอช่องทางติดต่อตัวราคาพี่น้องถามทางเนาะ
ค่ะ ค่ะ ก็คือติดต่อทางเบอร์โทรได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม สอง เก้า สี่ ค่ะ กับอีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้ช่องทางเฟซเด้อค่ะ จินตหรา กันธิกาฟาร์มค่ะ
อืม
ติดต่อได้สองช่องทางค่ะ
สามารถไป add หมู่ไปขอเบิงโปรไฟล์ขอเบิงปลาซิวได้
แม่นค่ะ ได้ค่ะ
เอาละครับ คลิปนี้ขอบคุณน้องต่ายหลายๆครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ